จักเลย ออกแล้วพรอันฝาหม้อใหญ่นะฝาหม้อฮะ
สบายดีทุกคนสบายดี
พอพร
FC ที่นะฮักยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองเอ้ยน้องสาวลาวคำม่วน
มาเดนออกเลยเนาะมัน
คนวันนี้ตู่พาทุกคนมาอย่างวะคั่วเป็ดคั่วไก่
เป็ดผู้ไก่เห็นมาแขนให้แม่เท่า
คั่วเป็ดคั่วไก่เพราะว่า เฮ็ดมัดแขนให้แม่เฒ่าหรือว่าย่าอะไรทุกคนแต่ว่า
อายุละ88 ปี
<laughs> คนว่าอายุ88 ปีว่าซั่นบอกเลยเนาะแล้วก็ มีน้องแล้วก็มีเอื้อยนำเพราะว่าเพิ่นสิ
มีอะไรละอยู่พี่
มาอย่างเฮาเซตเมนูอีกอย่างหนึ่งก็คือกระปุ้นหรือว่า มาอย่างขนมจีน
อบเป็ด อบเป็ด
แล้วก็อบเป็ดนำ
ขนม
หลายอย่างอยู่มาเนี่ย
ขนมจีนตีนไก่ ใส่ปลาดุกนา
แม่นบ่ <laughs> ประมาณนั้นเนาะอัพตุกกะขอคั่วเป็ดก่อนเลยทุกคน เพราะว่ามันค่ำแล้ว
เอาไหม
เป็นบัวหลายขนาดเลย หลังจากที่ดกขุ่นแล้วก็จะ หน้าตาเป็นแบบนี้
บ่เกี้ยง
มันตั้งแต่อันสังเกตได้ตัวนี้แหละ เผาไฟ มันจะหัวดำๆอย่างนี้
มีสองโหมด
มีสองอันนี้แหละบัวได้อันเผาไผ่มันก็จะเหลืองแบบนี้ไว้เหลืองอย่างเหลืองขี้ไข่มันยังบ่ทันได้แล้วคักนะอันนี้กระปุกขุน เป็ดนี่ก็ได้ เต็มเลยแต่ว่า ทางนี้เปิดเกียงเลยเพราะว่าเป็ดนี้ค่ะ สิประมาณอยู่3 เดือน
3 เดือนได้จักโล
เป็ดสิประมาณโลครึ่งพุ่นเลยนี่ เบิ่งแต่กูมันกินกูเหนียวมัน
มันหนักหัวอาหาร
นักแม่มันนักหัวอาหารเพราะว่าเล่งหัวอาหาร
กับห้ำ
บะบัดนี้ก็ อันเฮ็ดอะไรวะอันนี้ เพราะว่าเป็นไก่ควันหั้นนะก็เลยแบบยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นให้เฮ็ดแนวใด
ขูดขี้ไคลมันก่อนเหลืองออก
พูดไข่ก่อน ลีลาในการพูด มันก็ออกอยู่บ่ล่ะบ่เห็นมันออก
ออกอยู่ดิ ขูดขี้ไคลแล้วก็ไปเจาะก้น
ประมาณนั้นเนาะ
เจาะก้นแล้วก็ ต้อง
ต้มลงหม้ออ้าวไปเจอกัน
ต้องลงหม้อแม่นแล้ว
อันไปเจอกันตอนนั้นเอาไก่ต้มลงหม้อซะทุกคน เพราะว่ายังดุดอยู่นี่ ค่ำทับเลยกับบ่อนเพราะว่าจะได้ไต่ดอกไฟแล้ว
เด็กกำลังจับกระปุ้น
เพราะว่าตอนนี้กำลัง ลวกกระปุ้นแล้วก็กำลังจับกระปุ้น
มันนาตัวปลาว่าพังแดง ไปแล้วเอาขากันตั้งปลีพังแดง
นี่ กระปุ้นงามงามเลยจับเองกับมือ
ก็มาแล้วก็มาจะไปลงหันโตก็ได้ มันอยู่ให้ด้านฮี
แม่ครัว
บ้านด้านฮี ด้านฮี ฮีบูน บ้านด่าน
ครัวหลายคนมื้อนี้มีครัวหลายคน
บ้านด่านฮีมันกระตัดกกไม้บิ๊กอยู่แคมคลองอะไรด่านฮี
อันอีแม่ก็กำลัง เฮ็ดหยังแม่
กำลังอันลวกตีนไก่อธิษฐาน ที่ดีที่เศร้าบ่หรือว่าแนวใด
เออ
ผู้เฒ่าบ่สบาย
ดีสิเศร้าบ่
ที่ดีที่เศร้าบ่
เออ
มันดีมันเศร้าก็ให้มัน
สิบ่ได้เสียเงินเสียคำบ่ต่อไปนี่ฮะให้ออก
ให้ มันออกให้มันงามในตีนไก่นี่แหละให้ออกใส่ตีนไก่นี่แหละ
เอา
จบมันงามก็ได้ถ้ามันบ่จบบ่งามก็มันออกอยู่น้ำตีนไก่นี้
ให้อ่อนๆนี่
เอิ้นขวัญบ่เลยเด้เสียงไทยน้ำตีนไก่
เออก็จุ่มเอาเออแล้ว แม่นอธิษฐานเอาเฮ็ดจังได
เด้ตีนไก่เหลืององตองคัก้แท้
เป็นแท <laughs> ว่าน้ำมันก็จะกินเลย เฮ้ยติกนี่ค่ะ
คนก็อยากสีวุ่นๆแหน่เด้อทุกคนเด้อเพราะว่า
เพิ่นก็ยังยาก
ช่วงกำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังนะเพราะว่าเฮ็ดมัดแขนให้
ทางนี้เพิ่นเข้าเฮือนตลอด
แม่
ฮ้อน
เฒ่ายาย แม่
อธิษฐานเอาจุ่มเอา
กระปุ้นก็ใช้เป็นกระปุ้นแห้ง ปุ้นแห้ง ของหยังก็บ่ฮู้ของตายหยังก็บ่ฮู้แต่ว่าเป็นกระปุ้นแห้งเส้นยาว เหนียวนุ่มลวกออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ จับออกมาเป็นแนวนี้ ก็อยากสีหกๆหน่อยนึง นี่อันนี้ก็จะเป็นผักส่วนเหยื่อ มีหมักปีแต่ว่าผักทางลุ่มก็มีเลยแต่ว่ายังบ่ทันได้รวมเดียวนะก็จะมีผักสลัดหมักถั่ว
เด้อใช้ของเพิ่นนะอยู่ใช้ของนางหอม
ผักหอมหลายอยู่
แล้วเรา
สุดท้ายน้ำกระปุ้น น้ำขนมตีน
ที่ได้ของเพิ่นนะ
น้ำขนมจีนตีนไก่
ไม่นั่งนี่บ่
นี่
จุ่ม จุ่มมันเดินยากบ่เอา
แต่แซ่บบ่ มันสิแซ่บอยู่เพราะว่าน้ำข้นอยู่แต่ว่ามันอยากมึนมือแต่บ่อยากเห็นปานใด บ่ได้ใส่หยังเลยเนาะ
ต้มไก่ขวัญห้า
ใส่ น้ำปลาแล้วก็ละลาย
นี่ลงหม้อเลย อันนี้จะเป็นไก่ขวัญ ต้มเทื่อละโตต้มเทื่อละโตเพราะว่าหม้อน้อย <laughs> ไก่ต้มน้ำปลา
ไก่ขวัญต้มน้ำปลา
แม่นไก่ขวัญต้มน้ำปลาเพิ่นว่าซั่น
แล้วจะเอามาตัว
เออผักแพรวเฮือนเฮาบ่มีบ่
อยู่ทางในนี่ค่ะจะมีเครื่องในเครื่องหยังนำเด้อเด้เพราะว่าตู้มันยัดเครื่องในใส่
บ่พรผักแพรวเฮาบ่มีบ่มาใส่ตัวไก่
นี่ เพราะว่าไก่ขวัญเขาจะให้มันครบหมดเลยมีทั้งตีนมีทั้งหยังนำ
แต่มาบอกก็จะเอา เออบัดละเว้ากันสิบ่บอกกันเมื่อกันจักเอา
แล้วก็กบต้มไปแล้วตัวหนึ่งเนาะแล้วจังค่อยมาเจอกันตอนที่เครื่องแล้วเสร็จสิ้นหมดทุกอย่าง
เมื่อเป็ดมันจะเอาข้าวให้เจ้า
มาแล้วอะไรนะบอกมาเลย เออแล้ว
นี่ทุกคนนี่ก็จะเป็นหน้าตาของ ผ้าขวัญเนาะเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดใหญ่เฮ็ดหยังหั้นนะ ก็จะเฮ็ดน้อยเนาะเฮ็ดผูกแขนให้ย่าเพิ่นก็ยังนอนอยู่เพิ่นจะนอนอยู่นั้นเพิ่นแบบเพิ่นบ่สบายหั้นนะเพิ่นจะหาออกโรงหมอเพิ่นจะนอนอยู่นั้น
โอ้ไหมนั้นไม่เท่าเลย
ก็จะมีผ้าเสื้อแขน
ถ้าลูกไม่เท่า
นี่ นั่นก็จะเป็นหน้าตาเนาะทุกคนเนาะ ที่ทุกคนเห็น มา บัดนี้เฮาก็มาเริ่ม ไปเอิ้นเอื้อยเอิ้นหยังมา อีแม่ แล้วก็เฒ่าอาหยังมาผูกแขนย่ากันเลย
มีแต่แบบ
ย่าใหญ่เฮาก็จะให้เพิ่นนั่งตั้ง นั่งไหว้
ถ่ายเอาลาไม่ทิ้งนึงไว้ได้
นี่
ตอนนั้นไม่ทันปีนะ โทรศัพท์ตอนนั้นเหี่ยเด้ มันบ่มีภาพเราเลย มันก็ยังถ่ายอยู่เลย
ไป เอา
เอามา จ้า
เดี๋ยว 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 มาถ่ายรูปกันเด้อ
เอานั่น
ยังถ่ายรูปอีก
เอาไป ย่าเพิ่นนอกนั้นไปเรื่องเพิ่น
ลูกหลาน เอาผูกหน้าผูกตา
อ้าว นี่นะ นอนเด้อย่ามาเฮือนมาซาน มื้อนี้มานอนโรงหมอ มาปิ้นมาปัว มาแล้วออกโฮงหมอมาแล้วลูกหลานนำคู่สู่ขวัญ เอาได้มีไก่ผู้
ลูกหลานบ่ได้ปะบ่ได้ทิ้งเด้อ ลูกหลานยังฮักยังแพงได้เด้อ
ปะบ่ได้
ทิ้ง ตอบแทนเอา ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ดีให้เซาเนาะ ให้อยู่นำลูกนำหลานนี่แหละ บ่ไปทางใดได้เด้อ
หลานเด้อ อ้าว บาดนี้มา โอ้
เริ่มบาดนี้เริ่มลงมือผูก
ยอไก่ใส่รถ
ยอไก่มา เอาออก อันนี้ อันเชือกแขนออกมา
ผูกแขนแบบครอบครัวเล็กๆ น้อยๆ
เออ เอา เอาใส่
อะไร มีควันมีเจอ จะจังเศร้า
มาหาลูกหาหลานเด้ มาหาลูกหาหลานน่ะ เจ็บไข้ได้พยาธิเศร้าบัดนี้นะ
ย่ามา หลานเด้อ จะไปนำผีจะหนีนำเพื่อนได้ เฒ่าลอก เฒ่าลอกเด้อ กะแนมย่างได้ เฒ่าลอกก็ได้
ลูกหลานกำลังผูกคอต่อแขนเขาเทื่อละคนเทื่อละคน อันนี้ก็อีแม่เขาบัดนี้ กูสิเข้านำหลัง อันนี้เอื้อยต่ายกำลังมัด มัดเงินมัดแบงค์
ลูกเต้าเต้าเมืออยู่บ้านอยู่เฮือนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานได้บาดนี้เด้อ เอาให้มั่นยืน มั่นยืน บ่ให้ไปนำผี บ่ให้หนีไปนำเพิ่นแล้ว บัดนี้อยู่นำลูกนำหลานนี่นะ เฒ่าล้อ เฒ่าล้อ มื้อนี้เด้อ
ມຸກທິດາ ອັນນັ້ນຜູກແຂນອະທິດາ ກ່ອນນີ້ມຸກບໍ່ໄດ້ມາເນາະ.
ມາ ມາ ນາງ
ເປັນຈັ່ງໃດມຸກມັນຄືບໍ່ມາວະ?
ອ້າວ ຜູກແຂນໃຫ້ຍ່າແລ້ວ ບັດນີ້ກໍຜູກແຂນໃຫ້ຫຼານສາວ ຫຼານສາວກໍເປັນໄຂ້.
ອັນນີ້ຜູກແຂນເອົາ ຫຼານສາວ ໃຫຍ່ໃຫ້ສູງ.
ຈັບເອົາຂວັນແດ່.
ຂະໜົມນີ້ຫວາ ຂະໜົມນີ້ຫວາ ອັນນີ້ຈ້ະ.
ຈະໄດ້ຫຼາຍໃບແລ້ວ.
ທາງນີ້ກໍຜູກທາງພີ້ຢູ່ ທາງພີ້ກໍຜູກຍ່າຢູ່ເນາະ ທາງນີ້ກໍຜູກຫຼານສາວ.
ໃຫ້ສາວຮຽນເກັ່ງ
ບັນຍາກາດ
ເຮັດໄດ້ເຮັດການເປັນຄົນດີພຸ້ນລະ.
ໃຫຍ່ເປັນສາວເຮັດການບັດນີ້.
ບັດນີ້ຕູ້ກໍຊິຂໍເຂົ້າຜູກໄດ້ບັດນີ້ແຫຼະ ຜູກຂໍ້ຕໍ່ແຂນຫຍັງແລ້ວ ກໍຊິພາດຽວ
ມາ ບັດນີ້ມາ
ສາຍົກຂວັນ.
ອ້າວ ຈ້າ
ສົມໜ້ອຍຄົນ ຕະຫຼາດໄດ້ເຊົາໄດ້ບັດນີ້ເດີ. ບຸນເດືອນ 3 3 ຄ່ຳຈັ່ງມາອີກ.
ແຂງແຮງລະມາ ບຸນອອກພັນສາ ບຸນອອກພັນສາລະມາ ສາມຄ່ຳ ສາມຄ່ຳດົນໂພດ.
ທາງນີ້ ຍ່າເພິ່ນກຳລັງໃຫ້ພອນລູກຫຼານຢູ່ແຕ່ລະຄົນເນາະ.
ເຈົ້າເປັນນາຍ ຜູ້ເຮັດລາເຮັດການກໍໄດ້ຂຶ້ນໄປເລື້ອຍໆ.
ເປັນໄກ່ເຮົາລ້ຽງເປັນນີ້ກໍມາແຊບ.
ອ້າວ ຫຼັງຈາກທີ່ຜູກແຂນແລ້ວ ຜູກຂໍ້ຕໍ່ແຂນຫຍັງແລ້ວ ກໍຊິພາດຽວໜ້ານັ່ງຕອງພາຂວັນເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ມີແຈ່ວ
ແບບເປັນຮີດຄອງປະເພນີຫັ້ນນະ ຕ້ອງໄດ້ແບບນັ່ງຕອງ
ທຳມະດາກໍນ້ຳແຈ່ວນ້ຳປາ
ນັ່ງຕອງ ຫຼືວ່າແບບວ່າ ອັນ ຊິວ່າແນວໃດ ອັນມັນເປັນຮີດຂອງອັນທາງບ້ານພໍ່ຕູ້ຫັ້ນນະ ແບບນີ້ຫັ້ນນະ ຕ້ອງໄດ້ນັ່ງຕອງນັ່ງຫຍັງ ພາດຽວນັ່ງກິນນຳດຽວ ຈົນເທົ່າອັນໄກ່ເບິດຫຍັງແລ້ວກໍຈັ່ງຊິພາດຽວລຸກໄປອັນຫາພາເຂົ້າພານ້ຳເນາະ. ກໍຊິພາດຽວນັ່ງຕອງຢູ່ບັດນີ້ ບັດນີ້ ບັດເຈີກັນຕອນທີ່ຕັ້ງພາເຂົ້າເດີທຸກຄົນເດີ ບັດນີ້ ຂອງຢູ່ຂອງກິນ ແຕ່ວ່າຫາຕັກອົບເປັດ ຄືມີແຕ່ນ້ຳ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ນ້ຳກະປຸ້ນ <laughs> ບໍ່ແມ່ນອົບເປັດ ນ້ຳກະປຸ້ນ. ກະຊິມືດໆແດ່ທຸກຄົນ ນີ້ອົບເປັດຍັງຢູ່ນຳໝໍ້ ບໍ່ຢາກເຫັນ ເພາະວ່າມັນມືດ ມັນຫຍັງຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນເຫຍື່ອກະປຸ້ນ ເຂົ້ານ້ອງເຂົ້າຫຍັງກໍກຳລັງຫາເຂົ້າ ຫາພາເຂົ້າຫາຫຍັງຢູ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າ
ສຽບໄດ້ ໄດ້
ໄປກັນນະ. ບັດນີ້ຕູ້ກໍຊິໄດ້ຂໍປິດຄລິບກ່ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ກ່ອນຊິຈາກກັນໄປກໍຂໍຂອບໃຈນຳທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຊ່ອງອ້າຍນ້ອງສາວລາວຄຳມ່ວນເຮົາ. ຖ້າວ່າໃນຄລິບນີ້ມີສຽງເນື້ອຫາພາບບໍ່ຊັດເຈນ ຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆ ແລະກໍຢ່າລືມເຂົ້າໄປກົດໄລໃຫ້ຕູ້ນີ້ເດີ ເພື່ອຊິມີແຮງເຮັດຄລິບໃໝ່ໆຕໍ່ໄປ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍຕົວໄປກ່ອນ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ.